กิจกรรมความเพียรครั้งที่ สี่สิบเอ็ดจุดสาม ครับ บทสวดธรรมสังเวคะปัญจเวคขณะแปด สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา ทุกขะ สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าตัว ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาณโย คันปราศจากวิญญาณ ฉุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวะยะธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรติ มรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริสุจะมริสเล ที่ตายแล้วกำลังจะตาย ตเถวหังมริสมิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตัง ปุญญาเนา อนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิกตาทีกายุตาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขับมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุ ปัจจยะ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพนัคขตา สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพสาม สามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะ อิติภควา ปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะ ภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถเถลาจามัจจา นาวกา จะภิกขโว สาลามิกาฐานาปาตี อุปาสกาคามาจะเทสานิคมา จะอิสลาสัมปานาภูตา สุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิ จะอันทะ สัมภวา สังเสชตาอัตโวปะปาติกา นินยานิกัง ธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุ สังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโม สัทธ ธัมมัต ทลาจะปุคลาสังโฆโหนตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปัน ปุเนยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนธัมมา ทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานัง สมิติงวเน สมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัจจชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชัง รักขันตุสัพพทา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสภาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาเวตาจะอัมเหหิ สัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังตทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ ขาฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสนทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสนทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสนทิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังพลันตาเจเจนะรักขังปัทมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังพลันตาเจเจนะรักขังปัทมิสัพพโสสอง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังพลันตาเจเจนะรักขังปัทมิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอันตานจะเงินจะเตเจนะรักขังปัทมิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจยังพลันตาเจเจนะรักขังปัทมิสัพพโสสี่ สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ห้า Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. หก Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เจ็ด Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. แปด Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เก้า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ